สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ลูกค้า Toyota Fortuner เข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับขนาด 265/70 R16 เลือกใช้เป็นยางที่อเนกประสงค์นะครับคือ NEXEN RA8 นะครับตัวดอกยางนะครับเป็นยาง AT นะครับกึ่งเรียบนะครับตัวดอกยาง RA8 นะครับจะเป็นตัวดอกยางที่อเนกประสงค์นะครับใช้ได้ทางเรียบและทางลุยนะครับผมพร้อมบริการติดตั้งถ่วงล้อเติมลมไนโตรเจนและตั้งศูนย์ด้วยเครื่องฮันเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าขับเดินทางเข้ามานะครับบอกว่าอยากได้ยางรถยนต์นะครับที่ใช้ได้อเนกประสงค์หน่อยเพราะว่าที่บ้านนะครับก็เป็นสวนเหมือนกันและส่วนใหญ่ก็ใช้งานในเมืองนะครับที่เป็นถนนทางเรียบแนะนำเป็นตัวนี้เลยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงนะครับพร้อมบริการนะครับติดตั้งเติมลมไนโตรเจนถ่วงล้อและตั้งศูนย์ให้ครบจบในที่เดียวและพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามารับบริการเปลี่ยนยาง NEXEN นะครับซื้อยาง NEXEN ครบ4เส้นนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดเท่าไหร่รุ่นใดนะครับ ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับรับไปเลยนะครับประกันยางจากการใช้งาน 1 ปีหรือ 25,000 โลจากการใช้งานบาดเบียดบวมแตกระเบิดเปลี่ยนเส้นใหม่นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจยาง NEXEN จะใช้เป็นขนาดใดนะครับหรือรุ่นไหนลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0865691915 ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ